ฮัลโหลสวัสดี
สวัสดีจ้าพ่อ
โอ้
เฮ็ดหยังอยู่พ่อว่างบ่จ้า
พร้อมแล้วบ่ พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วเด้พร้อมแล้วเด้ทางนั้นพร้อมไป
เอ๊ะ ก็พร้อมเนาะกลับมาฮอดบ้านฮอดเรือนได้เรียบร้อย
โอ้ซ่อมเสร็จไปละรถคันนั้น
โอ้ ซ่อมแล้วไปหลายคันเลยดิ
บุ้ยรับทรัพย์ก่อนโตอีกแล้วตัวมือนี่
นี่ซ่อมมันเครื่องตัดหญ้าให้เพิ่นอยู่นี่
ช่วงนี้คืองานเขาดีแท้น้อพ่อสุระนี่น้อ
เอ๊ะคนสิรวยเป็นจังได๋
เห็นไว้นำแน่เด้อ
คนจะรวยแล้วมันก็ซวยบ่ได้
นั่น
ฮะ
<laughs> มื้อนี้ขอรวยนำอีกแน่มื้อนี้น่ะ นั่นอุ้ยคือหัวใจแท้น้อบาดนี้น้อ
เอาจังเลย ยามมันเข้ากันจังซั่นล่ะยามมันบ่เข้ามันก็หนีเปิดหนีเปิดคือกันน่ะ
เกือบแม่นแตกสามโตเนาะนี่เนาะ
เนาะจับผิดตัวเนาะ
แม่นจับสลับตำแหน่งกันแน่นี่
จับผิดตัวน่าสิเอา เพราะว่าเลข5กับเลข6กันมาถึง2ตัวเลยว่ะ
ค่ะ
เอา8มาสับกลางป้าบโหลดอู้หามไงวะ
ออกตามรัฐบาลไทยที่ผ่านมาหลายงวดแล้วของจะมาออก
แม่นบ่ได้คิดแต่ว่าสิออกไทยหรือลาวเฮาเฮ็ดไปตามสูตรเนาะ
เพิ่น แม่นจ้ะพ่อ
สูตรใครก็สูตรใคร
ค่ะ
บางทีก็นอกสูตรนอกตำรา
<laughs>
ตามเขาบอกว่าตามสถานการณ์
ค่ะ
ปัญหาเฉพาะหน้า
บ่พ่อ
แม่นตัว สำคัญตัว จังสิแม่น วันนี้เลขลาวบวกน้อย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 
ค่ะ
เด่นวิ่งรวด9กับ8
เด่นไปที่9กับ8ค่ะ
เลข9กับเลข8มันสิมาหมดแล้ว
มาตัวน้องของเฮาจับแล้วมันก็สิมาตัว
9กับ8นี่ว่าตัวใดมันสิแล่นเร็วกว่ากัน
แต่ว่ามื้อนี้นี่แทบทุกสำนักที่หนูนำเสนอไปนี่ติดเก้าเบิดทุกคนเด้มื้อนี้
บ่
เป็นจังไดจันนี่คนละสูตรเป็นหยังมันจะมาตรงกันแท้มีแต่ผู้ปล่อยเก่าได้มื้อนี้ติดเก้า
เออ
ถึงมันสิมาอีหลีจะบ่เลขเก้านี่ <laughs>
เดี๋ยว โอ้ยหัวกัน
อีหยังเนาะบาดนี่
อันนี้ได้ยินอยู่บ่เสียงเครื่องมันเข้านั่น
ยิ่งได้ยินนิดนึงบึดนึง
ฮะ บ่ ได้ยินบ่
บ่ได้ยินค่ะ
โอ้ อัน ล่างข้าบูให้เขาไว้เครื่องตัดหญ้า
ค่ะ
เขาก็เลยไปดึงเบิ่งมันเลยผิดนั่นผิดบ่พอนเลยบ่เศร้าเลยมัน
<laughs>
โอ้ ต่อเลยเรียนวิ่งรูด9กับ8
ค่ะพ่อ
จับคู่มี94 95
จับคู่94 95
แล้วก็84 85
84 85
จับ3ตัว
ค่ะ
985
985
984
984
ก็ไปที่3ตัวก่อน
จับแล้วหันดี
แม่นบ่จับบออีกวะ
เอาให้วาสนา
เดี๋ยวถามเลยเลือกทางเลือกเลยทางเลือก
<laughs> เลขทางเลือกค่ะ
เลขทางเลือก028
028
เม็ดเดียวแค่น
ค่ะพ่อ
แล้วก็ไปที่ตัวกัน
ตัวกันค่ะ
544608
544608ค่ะ
เลขมันจะลงแปลกับเก่านี่มันสู้ได้ก็ได้
กะหันตัว เมื่อนี่เลยโอ้ยว่ามันถูกสำนักเอาลวด
นั่นแหละแต่ว่าทุกสำนักก็ตรงกันแล้วมันสิออกบ่นะ
ออกคือเก่าหั่นล่ะถือทุกสำนักโลดมื้อนี้
บาดนี้ เลขพิเศษเดี๋ยวเอาสูตรง่ายๆไปเบิ่ง
ค่ะพ่อ
สูตรง่ายๆสูตรนี้มันก็เข้าเหมือนกัน
ค่ะ
แต่มันก็ ไม่ได้เข้าต่องวดนะ
จ้าพ่อ
บางทีมันก็ลอยมาอาจจะลอยมาเหมือนแรงก็ได้นี่
ค่ะค่ะ
6 บวก 8เท่ากับ4
4
และก็จับไปเลย46กับ48
46กับ48ค่ะ
สองคู่นี่สูตรนี่
อ๋อเลขพิเศษเนาะสันเนาะ
ชุดพิเศษนี่
ชุดพิเศษประสัน
แมน
<laughs> หลายเถอะเนาะเอากับ 84ก็มีแล้วนี่เด้46 ก็มีแล้วนี่เด้
เพราะว่า อ้าว มีเขากับบ่ต้องไปซื้อมันตี
อ้าว84ก็มี46ก็มีก็จับแล้วนี่คือสิมาซีเลขพิเศษอีกสนะ
แต่ยามันเห็นไปส้นกันหลายสูตรโลด
โอ้ โอเคโอเคสนะ
ขัดไฟซื้อซ้ำซื้อซ้อนครับมันดอกก็ได้สองเบิ้ล
แมนอยู่ดอกพ่อ
แต่ตัว และเมื่อเช้านี้ มีเหตุการณ์ที่
นั่นมีเหตุการณ์นี่มือนี่
แต่พ่อหน้า
ค่ะ
เรียกรถแต่บ่มีเขามาดอกแต่มีแต่เครื่องตัดหญ้าเอิ้นอยู่นี่
ค่ะพ่อ
เลข ที่ว่าเลขอีหยังล่ะเลข แบบว่าขี่รถไปนะ
ค่ะ
ไปจอดอยู่กลางทางเนาะบ้านหมู่เนาะ
จ้ะ
มันมีเบอร์โทรศัพท์เบอร์หนึ่งเขามา แล้วก็โทรกลับไปเขาบอกว่าเขาบ่ได้โทรเขาบ่ได้โทรเขาว่า
อืม
เขาก็ยืนยันว่าบ่ได้โทรบ่ได้โทรมันมาได้จังไดก็เลยว่า
ค่ะ
บ่จักบ่ได้โทรเขาก็เลยว่า ขันทางเขาบอกเลขเล่าเรื่องมาแรงเขาว่าเอา
เอา <laughs> อยู่ซื่อก็เว้าขึ้นมาเองนะบอกเขาน่ะ
เขาบอกเองว่าอาจจะเริ่มซื้อเลขเล่าเรื่องมาแรงเขาว่า
เออโตได้เหรอพ่อ
นั่นแหละ อย่าลืมซื้อเลขเล่าเด้อเขาว่าสินะ อะไรว่าบ้ามันจะชื่อของเขาอยู่บ่วะ
เออคือเว้าดีแท้ติ
บานี่เลขมันเป็นจังซี่เลขค่ายมันเป็นเลขค่ายมัน
จ้าจ้า
บัดเทือมันออกเนาะ
ค่ะ
แต่บัดเทือมันออกอัพไปเบิ่งซื่อๆดอกกระแทกมาแค่รถผ้ามาจ้ะ
ค่ะพ่อ
6556
เอ้า มันงวดเมื่อกี้นี่ตัวเฮาปล่อยไปนี่
นั่นแหละ
6556ตี ห่วยเลขลงท้ายก็คือเป็นซ้ำกันบัดนี้มัน
กระทำตัวเดียวกระทำตัวเดียวน่ะเพราะมันเป็น65กับ56ซ้ำกลับเนาะ
ค่ะพ่อ
ลองเบิ่งมันงามอยู่เด้
อืมเป็นแปลกๆอยู่ติ
พิจารณาเบิ่งนะพอเขาว่าเขาบ่ได้โทษแต่ว่ามันมาได้จังใดนะ
ค่ะพ่อ
นี่มันเป็นการบังเอิญนะเขาจะว่า
จ้าจ้า
บังเอิญเลยก็บังออนนะ
อืม
บานี้เลขห้าน้อยบานี้
หาน้อยค่ะ
ห้าน้อยเฮ้ามือนี่เด่น เด่นวิ่งรูด8กับ5
เด่นวิ่งรูด8กับ5
เดี๋ยวจับเบิ้ง
82 84 86 80
โอเค อ่าน
51 53 57 59บ่
โอเค
<laughs> จบปริญญาเอกแล้วดิอยู่ดิ
ไม่ใช่เขาเป็นยาโทเว้ย
<laughs>
เวลาสังเกตเบิ่งบานมือนี่น้อยก็ลงแต่สับหาเด้
ค่ะพ่อ
มันสัมพันธ์กันจังได๋มื้อนี้
ค่ะ
ว่าสิบ่ไปไสเด้ ออกนี่ละ
ออกอยู่นี่ละ
ถ้าเลขศูนย์มาใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ละ08เนาะ08ถ้าศูนย์มาเป็น08
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันบ่หนีไปไสเลข50นี่มันออกสองหม่องเนาะ
ค่ะ
ถ้ามันบ่หนีไปไสตามวิเคราะห์แล้วมันก็ที่ อาจ50นี่อาจจะยังรางวัลหนึ่งจะอยู่รางวัลใดจังซี่นะ
อืม
อันเนี้ยมันสิพอมันออกแล้วออก6โตกับ4โตเนาะมึงบ่หันเนาะ อันเนี้ย มาเนี่ยกักกันตองไว้เนี่ยเอา
ค่ะพ่อ
55กับ00
55กับ00เนาะ
แม่นเท่านี้ล่ะ
อืม
มันเป็นที่บ้าถ้ามันบ่เอานี้นะ
ค่ะพ่อ
<laughs> มันเป็นบ้าๆอยู่ในเลขเล่าก็ได้
แม่นอยู่ดอกจักแม่นหยังตี0505วันนี้ ออกเลขก็ออกซ้ำกันจะแม่นบ่เอาตัวอื่นมาออกให้เขาได้ถืกนำแน่
ค่ะมันออกว่า5005สิมันก็บ่ได้ว่าดอก อันนี้0505ทั้งสองตัว
แม่น
มันสิเป็นจังได ดังเทิงก็ยังมาออก68บ่ว่าซื้อปีพศปีนี่หาวอะไรเด้
ค่ะของเลขลาวน่ะติ
บ่ถึงเลขไทยเลขลาวเนี่ยปีพศมันออกดูบ่เห็นบ่
บ่ล่ะ68ยังบ่มาโอ้มันบ่มาตัวท้ายเนาะมันมาไอ้ หลักร้อยกับหลักสิบเนาะ
บางหันมันก็ออกเต็มๆเลยตัว568
มันออก865
เลขไทยแมนอยู่เลขไทยแมน
ค่ะค่ะ
แต่เลขเล่าว่ามันออก568
แมนแมนเลขเล่านะมันออกตรงๆอยู่68น่ะ
บาเลขไทยมันก็ออกอยู่แต่มันสลับโตไง
ค่ะ
5225มันก็ออกนะแต่ โดนเลยเห็นบอก
แมนจ้ะ
มันออกแทบสิเบิดโตเลยเนี่ย
อืม
เลขพ่อสอปีนี่มันออกเบิดแทบเบิดโตเลยนี่
ห่าวตี
มันห่าวยังวะ
เอ้ยมือนี่มันสิเป็นไดอีกมือนี่
2662มันก็ออกไปแล้วเบิ่งพอเราออก2882ออกไปแล้วออกดูที่ตาย
ค่ะ
อันว่าน้ำเหล็กเล่าก็ได้ นี่นะจังว่ามันเป็นอย่างเหล็กปีนี่มันคือห่าวดองๆเลยวะ
อืม มันหาวมากเท่ากับหาวใส่เห็นตัวเนาะ
อันน่ะมันโมหยังดอกเลขที่มันออก5005บางหันน่ะ มันออกอยู่เนิ่น350เด
เอาอีก้แล้วมันบ่เนิ่นนี่มันยังบ่จบบ่แล้วบ่ทั่วอีกบ่เนิ่นนี่
บ่แล้วเห็นบ่เหยียบกับระเบิดก็เหยียบอยู่เนิ่นนั่นมันใจสุดท้ายมัน้
เอ ยมื้อนี้มีเหตุการณ์อิหยังอีกบ่นี่มื้อนี้เกี่ยวข้องบ่
กันนะเด้ อันที่ดินนั่นน้องจานนั่น
ค่ะ
หลักกิโลมันนี่
อันใดละบัดนี้พ่อ
4648มันก็มาตรงกับเลขห้องอยู่
โอ้ยวันนี้ไปใจดอกถือแล้วล่ะมื้อแรกนั่น
ตัวแดงจึงคือเขาว่านี่หลักเขตประเทศไทย
ค่ะ
หลักที่4648เขาว่าบ้านหนองจานเขาว่า
อืมเอามื้อแรงนี่ใส่ตัวนี้ละมื้อแรงนี่
ใช่ไหมพวกนี้ไปใส่แล้วไปอยู่กับเขมรนี่ในกับไผ่นี่อย่าง
ค่ะ
ว่านี่อย่าง ปัจจุบันเว้ยซุ่มที่บ่าคุยกันมันเก่าไปตัวทีมันเป็นตัวทีอีหลีเลย
เอามันเป็นสังเกตมาหลายงวดแล้วเนาะมันแม่นสั่นอีหลีเนาะ
ก็แม่นจะเนาะ ระวังแต่30บ่หันออก
อืมอย่าปากแม่ล่ะบ่ได้จับด้วยมือนี่ 30
บ่ได้จ้ามันสิออกได้ไข่คนที่
โอ้ ว่าน่ะติ
เรียกล่าโมมาดอก30นั่น
อืม
สิไปได้ไข่ที่
อย่าเว้าเด้อมื้อแลงลอยๆมา
บ่มาดอกบ่มาดอกเลขคันมาอย่างไรมันก็มาตัด20เพื่อสั่นเลขมันมาของสั่นอีกแล้ว 20 80
ค่ะ จ้า
50เพื่อสั่น
อืม
ทุกเบือมันก็บ่มาดอก
ค่ะพ่อ
ที่แน่ๆเมื่อแรงนี้ได้เงินอีก
สาธุ
มาแน่ๆ
มาแน่ๆติ
โอ้ยมาแน่ๆแหละ เลขที่มาแน่ๆมาแน่ๆนี่รู้เลย84
นั่น มาแน่ๆน่ะติ
84 85เนี่ยสองตัว
อืม
ชอบส่วนตัว
ตำแหน่งที่มันเคยออกนี่ล่ะติ
เป็นตัว แต่ขับมันออกมาขับมันออก94 95กะคนละทาง
<laughs>
เป็นจังไรมีอยู่สองทางคนตัว
ค่ะพ่อ
มีทางอยู่สองทาง ทางหนึ่งเป็นทาง ลูกรัง
ค่ะ
ทางหนึ่งเป็นทางหินน้ำหน่อ
อืม
เรียกเอาสิไปทางไหน
ยังมีแต่ทางยากๆแต่นอกบานนี้เนาะ
เบิดเนี่ยสิหายแล้วละ
ค่ะพ่อ
เถืออยู่ดอกก็ล่มดีปานนี่
ค่ะ
ได้ดอกได้เงินใส่ดอก
จ้าพ่อ
อันให้จอบถือก็ได้ให้จอบบ่ถือก็บ่ได้
แม่นอยู่ดอกเว้าอีกก็ถืออีกเด้อบาดนี้
โอเคอวยพรจากนายจากหน่อย
ค่ะ
อวยพรให้มีความสุขให้ร่างกายแข็งแรง กินข้าวแซ่บนอนหลับ เมื่อแรงก็ขอให้ได้เงินได้ทองใส่กันสุขคู่สุขคนเด้อสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ